ความจริงก็คือสองรอบก็ได้
ไหนไหนนี่กินดิ โอ้ย
เป็นไงบ้างอ่ะเอาน้องนั่งก่อน
อะไรอะใครอะ
ไป
เอา
เอาน้องนั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหมอนไหม
เอา
เทมดูคน
โอเคโอเคค่ะเอาละ
ปวดหัว
เป็นไงบ้าง
เป็นไข้ ใช่ปะ
Keep character หน่อย
อ่ะ
เอาไม่ไป
แม่
ให้น้องกินในห้อง
พิงหลังลูก อืมใช่ทำไมไม่
ป้อนเอา เออทำไมไม่ไป
ช่วงกินที่ห้องอ่ะพี่นัน
ป้อนให้น้องกินในห้อง
นี่เป็นไงบ้าง
ทำไมไม่กินที่ห้องอ่ะพี่นัน
ก็ยังไปยกออกมา
พี่ก็บอกให้เอา
มีสลัดกุ้งสลัดไข่หน่อไม้ปลา
อ๋อเออ
อะไรกินอะไร
แกงจืดเต้าหู้กินอะไรแกงจืดไหม
โอ้ก็ไม่ร้อน โอ้ไม่ได้ร้อน
ตัวแบบลุงๆอ่ะ
พี่ตองผลักเขาออก
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อะไร
ผลักเขาออกเลย้อ่ะ
ก็ได เรายืนแล้วเรารอแล้วก็ได้
แข็งใจกินยาแป๊บนึง กินยาได้ไปนอนกินแป๊บเดียว
นี่นี่เอามาให้
แกงจืดดีกว่า
เราพร้อมกิน
อ๋อ
นั่งไหนแค่นี้
แล้ว
แค่นี้
โอ้สองคนนี้
ท่านั้นเท่มากเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ชอบชอบนี่ของอันไหนนะของอ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่แก๊งคนป่วยป่ะเนี่ย แก๊งคนป่วย
แล้วก็
อ่าเป็นอย่างนี้พี่เทม
ฉีด
พวกเราสวดมนต์พร้อมกันนะคะ
งี้ฮะ
เวลาทำเบียร์มาเร็ว
ยกขาอย่างนี้ฮะ แล้วปกติเราจะถีบนี้ออกฮะเรา
ทำเบียร์ไง
นะฮะ
อยู่ที่เดิม
เราไม่ได้รีบอะไรเลย
ยกอันนี้ออกอันนี้อยู่ที่เดิม
มาเร็วมาเร็ว
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้รีบเลย
ต้องดูวิดีโออ่ะเดี๋ยวให้ดู
มาเร็วมาเร็วพวกเราไม่รีบแต่มาเร็วเร็วเร็ว
เราไม่ได้รีบเลยนะ
มาคนไม่ป่วยมานี่มา
มาคนไม่ปวดมาแล้ว
เออแต่เท่มาก
อ้าว
เราไม่ได้รีบ
อันนั้นที่ชูบัสก็
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เท่
ใหญ่ไป
เฮ้ย
เหมือนบินจริงๆอ่ะที่ชู
ไหน
เฮ้ยนี่
บัส
น้องแม่บอกว่าอย่าเสียงดัง
คือน้ำลายแบบลงจานข้าว
ดีมาก
advance ไม่รู้ advance เลยแต่สุดยอดอ่ะ
เฮ้ ย
ตาตาเดียวนี่มันมีตาเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
แบบว่ามัน
หนึ่ง
มันเอาไปอย่างเงี้ย
ตาข้างเดียว
เชมสอง
Sorry
สาม
พวกเรา True เอ เอฟ สิบ สำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษที่รักษาชาติรักษาแผ่นดินให้ลูกหลานสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์สำนึกในบุญคุณของเกษตรกรชาวนาชาวไร่ผู้ผลิตผู้เตรียมอาหารให้ข้าพเจ้าได้บริโภค
เฮ้ยถังเบียร์
และมีกำลังในการ
เล่าเรียน
อบรมเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าและชาติบ้าน
เมืองในการต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณแอนนาชาลีคาเฟ่
ยอดมากเลย
แกงจืดไหมเบลเอาไหม
ให้บีมใจ
ได้กินแกงจืดไหมต้มจืดไหม
ไม่ได้เอาข้าวต้มไอ้
ต้มจืดไหม
แกงจืดป่ะแกงจืดใส่ข้าวป่ะ
วุ้นเส้นลูกกินเดียว
ได้กินยา
ไปกินยาต่อ ทีเดียวแข็งใจหน่อยไม่กินอะไรไม่ได้ยามันกัดกระเพาะ
ไหม
ต้องตักให้น้อง
เนาะ
เฮ้ยถ้ามันมีแต่ของ
อุ่นเนาะ
ทำไมน้องทำไม
เดี๋ยวพี่จะทำข้าวต้มให้กิน
ไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำข้าวต้มให้กิน
ไม่ทำไม่ค่อย
ขอบคุณค่ะเราพี่เทมบอกว่าพี่เทม
อกหักอยากตายอกหักอยาก
บีมเราตักให้เบลนะ
กินข้าวเสร็จก่อน
แกตักอะไรนี่ใช่ไหมกินด้วย
เอาใส่ข้าวเดียวก็ได้มั้ง
อันนี้อันนี้ของเน
ก็จะทำข้าวต้มให้น้อง
ทำไมมากันไม่สบาย
เอาแต่ละคนนะ
โอ้โหแต่ละคนแบกแบกทั้งนั้นเลยจ้า
แบกชีวิตมาทั้งนั้น
เฮ้ยวิ่งนี่มันอะไรวะเนี่ย
แต่ละคน
ใจเย็นนะ
เอาเป็นตรง
ทุกคนสงสัยต้องเอาน้ำมาปิดจมูกก็แล้ว
เอาผู้ป่วยแล้ว
เออจะบอกว่าไอ้ที่ปิดจมูกอยู่ตรงแกโน้นนะ
ไม่งั้น
ระวังติดหวัดนะ
ก็กิน
งั้นเดี๋ยวเราตักโต๊ะให้โต๊ะผู้ป่วย
เอาเขาจะไปเวียกอีกอยู่ มันจะได้อุ่นไง
แต่ละอย่าง
เข้าใจปะ
ใส่ข้าวก่อนใส่